การแต่งบ้านในช่วงหน้าร้อนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บอกเลยว่าอยากทำบ้านให้มันคูลๆเย็นๆสบายๆเราสามารถทำได้ง่ายๆมาเริ่มต้นกันเลยครับ อ้าวเริ่มกันก่อนเลยนะครับในเรื่องของการออกแบบบ้านให้มันดูสบายๆเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องดูเรื่องของการวาง layout ของตัวบ้านครับ จะทำให้ตัวบ้านนั้นรับแสงหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์มากน้อยแตกต่างกันสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยเป็นแนวยาวแบบนี้ นึกภาพนะครับสมมุติว่านี่คือฝั่ง ตะวันออกนี่คือฝั่งตะวันตก หากพระอาทิตย์ขึ้นฟืบมาแบบนี้เอาแน่นอนแล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าตะวันออก ช่วงเช้าถึงเที่ยงโดนแดดเต็มๆแนวยาวเลยตะวันตกนี่ก็โดนเต็มๆเหมือนกันแต่กลับกันครับถ้าเราเปลี่ยนแนวบ้านเป็นแบบนี้ ตะวันออกตะวันตกการวางอาคารแบบนี้ก็จะทำให้พระอาทิตย์ที่มัน ขึ้นแบบโค้งๆครับฟืดเนี่ย แนวบ้านที่โดนแดดตอนเช้ากับแนวบ้านที่โดนแดดตอนเย็น มันก็จะลดน้อยลงขณะเดียวกันการวางทิศเพื่อให้ลมเนี่ยมันพัดพอมันพัดมันก็จะช่วยในการเอาความร้อนออกจากตัวบ้านไปทั้งหมดเหล่านี้เริ่มกันง่ายๆกับการวางทำเลที่ตั้งหรือวาง layout ของตัวบ้านแต่หลายคนก็บอกว่าอามไม่ทันแล้วป่ะพี่ซื้อบ้านมาแล้วพี่หมุนบ้านไม่ทันแล้วอันนี้ก็เข้าใจแล้วครับดังนั้นแล้วก็เลยต้องมาดูกันว่าวิธีการทำให้บ้านเรานั้นร่มหรือว่าเย็นขึ้นได้มันก็จะมาถึงขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกก็คือการเพิ่มเฉดของตัวบ้านยกตัวอย่างเช่นถ้าจุดไหนที่มันร้อนมากๆแดดมันปะทะมาตรงๆการเติมหลังคายื่นออกไป ก็สามารถช่วยกันได้แต่บางคนนึกต่ออีกอามบ้านพี่มีแค่นี้แหละยื่นออกไปเนี่ยมันก็เส้นทางสาธารณะแล้วทางสาธารณะแล้วแบบเนี้ย มันทำไม่ได้ แนะนำแบบนี้ครับยุคนี้เนี่ยนอกจากตัวหลังคาที่ยื่นออกไปแนวนอนแล้วนะครับมันยังมีตัวผ้าม่านแนวตั้งฮะที่สามารถปล่อยทิ้งดิ่งฟู ที่สมัยก่อนถ้าใครอยู่ตึกแถวจะนึกภาพออกมันจะมีตัว ผ้าใบปล่อยลงมา อันนี้ก็ช่วยได้นะครับก็สามารถเลือกวัสดุที่มันใช้ในการกรองแสงสะท้อนแสงได้ ทำให้แสงเข้ามาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะช่วยให้เรานั้นบ้านเย็นลงได้นั่นเองแหละครับการแต่งบ้านในช่วงหน้าร้อนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บอกเลยว่าอยากทำบ้านให้มันคูลๆเย็นๆสบายๆเราสามารถทำได้ง่ายๆมาเริ่มต้นกันเลยครับเริ่มกันที่การเลือกใช้สีโทนเย็นครับ โทนเย็นๆก็นึกถึงสีออกฟ้าๆเขียวอ่อนๆที่มันดูแล้วสบายตาไม่ใช่ว่าทาผนังสีแดงฉาด <laughs> แบบนี้โอ้โหรับรองว่าระอุขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับบางคนก็เลือกสีม่วง พาสเทล ชมพู นุ่มๆแบบชมพูนมอันนี้ก็สามารถช่วยทำให้ทุกอย่างดูเย็นลงได้นะครับต่อมาครับการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติต้องบอกก่อนนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะแต่งบ้านให้มันดูเย็นๆสบายๆก็ไปขนเอาไม้ไผ่ท่อนไม้ไม้เก่าไม้ใหม่มาตีกันเต็มไปหมดเลยบางทีการตกแต่งด้วยไม้มากจนเกินไปก็ทำให้บ้านมันดูทึบมันดูรกนะครับวิธีการยุคนี้เนี่ยบางคนจะเลือกใช้เป็นส่วนๆยกตัวอย่างเช่นทั้งหมดผนังสี่ด้านอาจจะเลือกผนังแค่ด้านเดียวในการเอาวัสดุจากธรรมชาติเข้ามาใช้ครับยกตัวอย่างเช่นเอาไม้มาตีเป็นระแนงไม้เก๋ๆหรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นวอลเปเปอร์ที่มีภาพของไม้หรือว่าต้นไม้หรือลวดลายแบบไม้ๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใช้สีออกโทนอ่อนก็จะช่วยได้ครับ นอกจากวัสดุธรรมชาติกันแล้วนะครับวัสดุรีไซเคิลก็มาแรงเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในรถยนต์นะที่เขาฮิตกันเช่นทำคอนโซลเป็นลักษณะของผ้าแต่ลายผ้าเหล่านั้นมันสร้างมาจากขวดน้ำพลาสติกหรือวัสดุก็คือพลาสติกแบบรีไซเคิลเช่นเดียวกันครับยุคนี้โซฟาบางตัวผนังบางผืนก็ใช้ตัวพลาสติกรีไซเคิลทำการถักทอออกมาเป็นผ้าจากพลาสติกรีไซเคิลแล้วนำมาใช้นอกจากเพิ่มความ soft กันแล้วรูเล็กๆต่างๆที่เกิดขึ้นจากการถักทอก็ช่วยในการระบายความร้อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่นับถึงการใช้วัสดุที่ช่วยในการดูดหรือคายความร้อนครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกพรมหนาๆผ้ากำมะหยี่ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนแล้วเราก็เอาออกไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวหน้าหนาวค่อยขนกลับเข้ามาใหม่ฮะ ส่วนการจัดวางเฟอร์นิเจอร์อันนี้แนะนำง่ายๆครับ คือถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันกองตรงหน้ามันรกตาไปหมดลองมองให้ดีครับว่าเส้นระดับสายตาของเรา ตั้งแต่เข้ามาในห้องเข้ามาในบ้านมันมีอะไรที่รกเต็มไปหมดหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ลองลดทุกสิ่งที่อยู่ในเรนจ์สายตาของเราหรือว่าระดับของดวงตาตั้งแต่การยืนกับการนั่งให้น้อยชิ้นลงก็ทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเคลียร์การเว้นสเปซช่องว่างในการเดินการเข้าถึงการนั่งและการใช้งานเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนไม่จำเป็นยกออกไปก่อนก็ทำให้รู้สึก มันผ่อนคลาย มันสบาย คือบางทีเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าต่างหรอก แต่เรามองแล้วเหมือนกับว่าลมมันสามารถพัดได้แบบโฟลว์แค่นี้ก็ช่วยได้แล้วล่ะครับ ส่วนการเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับการแต่งบ้าน โดยที่เลือกให้มันมีความละม้ายคล้ายกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโซฟาตัวนี้เป็นสีเหลือง โซฟาข้างๆกันอาจจะเป็นสีน้ำตาล แต่มีลายแบบดอกเหลืองๆปรากฏด้วย ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันสดชื่นแจ่มใส น่าจะเหมาะกับหน้าร้อน แต่ถ้าหากว่าตัวนี้เหลืองตัวนี้ส้มตัวนี้แดงตัวนี้ม่วง พอมันดูหลากหลายทั้งในแง่ของสีและดีไซน์ที่มันแตกต่างกันซะเหลือเกิน ก็อาจจะทำให้เรานั้นดูวุ่นวายเกินไป และทำให้มันดูไม่ cool เท่าที่ควรนะครับ ที่ห้ามพลาดก็คือการเลือกใช้วัสดุในการบุเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายในการแต่งบ้าน ถ้าอันไหนที่ดูรู้สึกว่ามันหนักเช่น หนังสี ตึบตึบเข้มเข้มนั่งแล้วเหงื่อออกก้นแน่นอน ยกไปเก็บก่อนก็ดีเหมือนกันฮะ และหลังจากจัดวางเฟอร์นิเจอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับ ลองเติมพื้นที่สีเขียว แล้วก็จุดที่สามารถรับแสงจากธรรมชาติได้ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวอาคารห้องของเรานั้นดู flow flow โล่งๆ และดูเย็นขึ้นได้ครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าต้องถามตัวเองก่อนนะ ว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถในการดูแลต้นไม้ ต้นนั้นต้นนี้ต้นโน้น ใครมันจะรดน้ำใครมันต้องยกไปพึ่งแดดบ้าง รับแดดบ้างเก็บเข้ามาบ้าง ต้นไหนที่ห้ามน้ำมาก ต้นไหนห้ามน้ำน้อย ถ้าสรุปแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถด้านนี้แล้วก็ ต้นไม้ปลอมก็พอจะช่วยได้นะครับ แต่ติดตรงที่ว่าทุกๆ สามถึงหก เดือนเนี่ยควรจะมาเช็ดตามใบต้นไม้ปลอมด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เนี่ยตัวกักฝุ่นชั้นดีเลยล่ะครับ และนอกจากการใช้ต้นไม้ธรรมชาติที่ทุกวันนี้เราสามารถ search ใน Google ได้หมดแล้วว่าต้นไม้อะไรบ้างที่ช่วยในการทำให้อากาศถ่ายเท การเปิดรับลมจากธรรมชาติ การเปิดรับแสงจากธรรมชาติก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็พึงระวังไว้ต่อเนื่องด้วยครับว่าแสงที่เข้ามาจากธรรมชาติถึงแม้จะทำให้เรานั้นลดค่าไฟในบ้านได้ก็จริง แต่ก็ทำให้นอกจากแสงที่เข้ามาถึงตัวบ้านแล้ว ความร้อนที่ตามมากับแสงอาทิตย์ อันเนี้ยก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้บ้านเรานั้นร้อนเพิ่มมากขึ้นด้วย และถ้าจะพูดความจริงนะครับ แสงที่เข้ามาโดยตรงจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันไม่สามารถใช้ในการอ่านหนังสือ ดูทีวีได้โดยตรงครับ การติดฟิล์มกรองแสงก็เป็นตัวช่วยที่น่าสนใจนะครับ หลายคนสงสัยว่าอาร์มติดฟิล์มที่ว่าเนี่ยเหมือนกับที่เราเอารถไปติดฟิล์มกรองแสงหรือเปล่า คำตอบคือใช่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะแจ้งให้เจ้าของฟิล์มกรองแสงที่เราสนใจเนี่ยมาติดฟิล์มกระจกได้แบบถึงบ้านเลยครับ เพียงแต่ว่าพึงระลึกเอาไว้ด้วยนะครับว่าติดฟิล์มไปแค่ไหนก็ตาม ถ้าหากว่าอากาศข้างนอกมันร้อนเนี่ยความร้อนก็จะอยู่ที่กระจก และก็จะส่งไอความร้อนออกมาให้เรารู้สึกได้เช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันครับ การติดตั้งบ้านให้กลายเป็นระบบอัจฉริยะ ยกตัวอย่างเช่น พอแสงอาทิตย์มาฝั่งซ้าย เราก็สามารถที่จะสั่งงานให้ซี่ของมูลี่เนี่ยมันบิดตัวลง บังแสงบังความร้อนได้ พอพระอาทิตย์มันข้ามหัวไปแล้ว ฝั่งนี้มันโล่งแล้ว เราก็มีระบบสั่งการอัจฉริยะ มูลี่มันก็จะเพิ่มช่องว่างขึ้นมาทำให้แสงเข้ามาได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทำให้ฝั่งนี้เนี่ยมันไม่มีความร้อนแล้วไง มันก็เย็นและสว่าง แต่ฝั่งนี้ที่ดวงอาทิตย์มันย้ายพื้นที่มาแล้ว ย้ายตำแหน่งมาแล้ว มันก็ปรับมูลี่บังแดดแทน นี่ละฮะ การใช้เทคโนโลยีประกอบกับการที่จะเซตอุณหภูมิของแอร์ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายและผ่อนคลาย ขณะเดียวกันการใช้พัดลมเข้ามาเป็นตัวช่วย ก็ช่วยให้บ้านนั้นเย็นสบาย และก็ประหยัดพลังงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับที่เราฟังกันมานี้เนี่ยเป็นไอเดียในการเลือกใช้สีรวมถึงการวาง layout การใช้เทคโนโลยีต่างๆในการช่วยทำให้บ้านนั้นเย็นสบายมากยิ่งขึ้น คือฟังแล้วเนี่ยคล้ายๆกับการปรับบ้านให้มันดูแบบยั่งยืน sustainability แต่ขณะเดียวกันครับก็ต้องบอกว่าหน้าร้อนมาถึงทั้งที บางคนบอกอ้ามถ้าบ้านไม่มีสีส้มสีแดงสีเหลืองเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าร้อนสินึกภาพหน้าร้อนที่มีดอกทานตะวันถูกปักไว้ในแจกัน โอ้โห เข้ากันกับบรรยากาศของบ้านสีขาวที่ผนังกลายเป็นสีส้มสีแดงกระจายกันอยู่ รวมไปถึงการเลือกใช้หมอนอิงและโซฟาเก๋ๆ เฉพาะบางจุดที่ทำให้บ้านนั้นมีสีสันขึ้นมา อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไอเดียครับในการที่เรานั้นจะเลือกในการแต่งบ้านให้เข้ากับบรรยากาศ ซึ่งเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ทั้งสองแบบเลยนะเพราะว่าในหนึ่งบ้านของเราเนี่ยมันมีห้องมากมายครับ ห้องที่เราเอาไว้รับแขกอาจจะเป็นห้องที่มีสีสันเหมาะกับฤดูร้อนที่ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเที่ยวอยู่ริมทะเลแบบเมดิเตอร์เรเนียน ขณะที่ห้องครัวก็เต็มไปด้วยสีเขียวเหมาะกับการทำอาหารที่ดูแล้วมันดู vegetarian เหลือเกิน ดูแล้วเรารักธรรมชาติ ขณะเดียวกันห้องนอนที่เป็นห้องแบบบรรยากาศสบายๆที่อยากให้ทุกอย่างมันดูสงบลง ก็เบรกสีลงมาเป็นสีที่ดูผ่อนคลายนุ่มและของที่ใช้ในการตกแต่งก็ไม่มากชิ้น จนทำให้เรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปกับการนอนหลับของเราในแต่ละคืน ทั้งหมดเหล่านี้ลองดูนะครับ อย่าลืมครับ ใครมีไอเดียทั้งในเรื่องของการแต่งบ้าน หรือเป็นการแชร์เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็มาคุยกันครับใน ARMSHARE แชร์เรื่อง tech เรื่อง trend and design คุยกันแบบสบายๆสไตล์อาร์มพิพัฒน์วันนี้ขอตัวไปแต่งบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ